ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ เต็มหม้อกระทะอ้ายะ อาปฏิวาบ้ามีเว้าโพด เป็นหยังครับ เป็นปอบซะบ่
ใช่แล้วค่ะ
แต่งหน้าสวยงามเลย ผู้สาวสายฝอถามหาน้องปอยมาดน คลิปที่ไปกินจุหรือไปกินลาบอยู่พีภาษาอยากไปอยากไป แต่ว่ากับ
แม่นพี่น้อง บ้ามีบ่ให้ไป บ้ามีย่านไปอันเปียรักสกรเขาเจ้าเลยมื้อนี้
เดี๋ยวสิไปพาไปจักมื้อ คอมเมนต์เข้ามาครับ คันอยากให้น้องปอยไปกินลาบงัวอยู่ลักสกรในพีภาษาตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามา เขามีบอดี้การ์ดส่วนตัวมาแล้ว อยู่นี่เขาบ่ย้านหยังดอก จักตัวนี่น้องปอย
สามตัวพี่น้อง
สามตัว คือเห็นแต่ดูกละอันกับหนังละพี่น้อง
เสียงมันไว้ก่อนดูกนะ
อ๋อ เสียงเนื้อไว้ เอา
นี่
อ๋อ นี่เนื้อมัน
นี่ตูด
สิใส่ร่อนอยู่บ่
บ่แน่ใจ เดี๋ยว
บ่แน่ใจ หลายปานนี้บ่น่าจะใส่ได้ดอกพี่น้อง
ถ้าใส่หล่อนก็สิกินตลอดไหม
กินจักคนครับนี่
สอง สาม สี่ ประมาณสี่ห้าคน
ตุ๋นไก่บ่ เขาเอิ้นอีหยัง เอาภาษาของน้องปอยเอิ้น เอิ้นอีหยัง
ขั่วไก่จ้าพี่น้อง
เขาเอิ้นขั่วไก่เนาะ
ไก่สูตรน้องปอยบ่คือไผเด้
สูตรน้องปอยบ่คือไผเด้
สูตรพี่บอก
ส่วนเว้าส่วนโค้ง สุดมาเฮ็ดกินนี่โพดโพคักว่า คันบ่แต่งหน้า คันบ่แต่งตัวงามๆก็เฮ็ดกินบ่ได้ ฮอดไปนั่งเหี่ยวอยู่น้ำป่าก็ต้องแต่งหน้า ก็มาโพดมาเหลียแท้คือคน เอาตาแดงไปใส่ เอิ้นตาแดงแหน่เด้อ พวกความสิสุกเลยเด้นี่
เออ
ส่วนตัวนี้นั่น <laughs> บ่ได้
ตัวนี้นั่นเดี๋ยวสิเซ็ตน้องปอย
บ่ได้ ต้องเอาไปไว้ เร็วๆ ไปปล่อย ไปดักมาได้แนวนี้ ต้องเอาไปปล่อยนะ
น้องปอยร้อยเห็ดของบ่าวมี
เอาคอมเมนต์เข้ามาบ่
เมนเข้ามากดแชร์
ผู้ใดอยากให้น้องปอยร้อยไก่บ่าวมีไปขั่วว่าซั่น บ่าวมีไปดักมาได้ตัว น้องปอยยังได้สิบ่เอาไปกิน
แม่น
ซั่วสิได้มายากซ่า
เมนเข้ามาเด้อพี่น้อง ผู้ใด
ปรุงแล้วบ่น้องปอย
ยัง ยัง
อ๋อ โอ้ย ท่านอยู่พี่น้องผม
ใจเย็นๆ
ที่เรียกบอกว่าให้มาตัดตอนสับไก่ กว่าสิบ่ให้เห็นตอนสับบ่ ฮู้บ่น้องปอยว่าหยัง
เซ็กซี่
ถ้าสับไก่แห้งเซ็กซี่
ใช่แล้ว
คือมันติดเหลืองพี่น้อง บ่าวมีเว้าตรงๆ คู่มื้อก็บ่ฮู้ว่ากฎระเบียบของช่อง ของทางบริษัทเขาเป็นอีหยัง คือต้องแบบ เห็นปิ้งกบปิ้งไก่เป็นตัวนี่ เหลืองเออเฮอเลยพี่น้อง แต่กี้บ่เป็นเด้ ก็เลยว่า เออ เอาเป็นตอนจังซี่ ขั่วให้เป็นหม้อกระทะยักษ์ เป็นหม้อกระทะนรกเลยพี่น้องผม เอา มาอยากมากินมาเสียมานัวนำกัน ถือว่าเป็นคลิปคั่นเวลา ก่อนเฮาสิไปหาซันโวหนู ไปหาดักหนู ไปหาเก็บเห็ด ไปหาใส่เบ็ดกบ เบ็ดปลา เบ็ดปลาไหลก็แล้วแต่ สัญญาว่าโตลึกลับโตประหลาดอยู่ที่หมายลึกลับกลางป่านั่น บ่าวมีพยายามต้องเอาโตมาให้ได้อะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นโตอีหยังดอก ไอ้ที่มันเลือดไหลเป็นทางไปนั่นพี่น้อง ต้องเห็นโตมันจักมื้อละไป คิดว่าติดตามกันดีๆครับ ซีรีส์นี่บ่ได้โตหรือว่าบ่เห็นโตบ่ยอมเลยครับเด้อ มันต้องงวดเข้าไปทุกขณะแหละ มันเคยได้กินมันต้องมา บ่ฮู้ว่าโตอีหยัง เดี๋ยวสิพาน้องปอยไปจัดการมันอยู่ คันได้โตมาให้น้องปอยกินดิบๆเลย
น้องปอยชอบ
น้องปอยชอบ
ชอบอะไรที่มันสด
ๆ น้องปอยชอบอีหยังที่มันสดๆพร้อม อาทิเช่น ไก่ดิบ แบบต้องลากลงไปกินในน้ำอยู่บ่ครับ
แม่น
เพิ่นเมียพี่น้องเหี่ยแตกเหี่ยแตน แต่ว่าก็ทนสู้ เป็นคนมักเฮ็ดมักขั่ว สวดทรงองค์เอว โอ้ย เซ็กซี่พุ้นนะ งอดากงอเดียใส่อีก
มาอยากมากินนำกันนะพี่น้อง
ครับ อ้าว หัวหน้าผู้บ่าวเนี่ยเบิ่งอยู่กะมาเด้อ มากินนำกัน เอิ้นผู้กองนัดมานำ อีสานออดหลอดกะมา คันอยากกิน ไอดอลบ่าวมีเลยนั่น เออ ฝากน้องปอยมีหยังฝากไปถึงนายอันบ่
โอ้
สิเร็วๆนี้สิพยายามติดต่อนายอันมาให้ได้ เอามากินลาบคู่กับน้องปอย โซเชียลลุกเป็นไฟแน่นอนพี่น้องผม
ข่อยว่าข่อยบ่รอด
ขออนุญาตเอ่ยนามเด้อนายอันเด้อ ให้เจ้าฮู้ว่าข่อยน่ะเป็น FC เจ้าแบบสุดริมทิ่มประตู
เด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะครับเนาะ ปรุงแล้วไป เชิญนายอันมากินนำกัน คันอยากกินลาบกินจุ ให้นายอันติดต่อมา ติดต่อบ่าวมี บ่ว่าช่องทางใดทางหนึ่ง บ่ว่าสิเป็นทาง FB ที่ หรือว่าต๊อกต๊อกนั่นละ แล้วก็ไว้ที่ของเฮา นายอันติดต่อมาช่องทางใดช่องทางหนึ่ง บ่าวมีสิดูแลต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีเด้อนายอันเด้อ ใส่หยังแน่ล่ะ เครื่องปรุงว่าหันเห็นอีหยังเนี่ยวะ โอ้ มีน้ำปลา
ชูรส รสดี
ฟิชซอส ฟิชซอส
น้ำตาล
ซูก้า ใส่ซูก้าเข้าไปแล้ว แล้วก็ผงนัว ใส่ไปแล้ว อันนั้นเป็นผักอีหยังล่ะ คือเขียวเต็มจาน
ใบกะเพราจ้ะ
โอ้ย ใบกะเพรา เอาใบกะเพรา
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง
อุ้ย บ่ทันคนกะสิ ฮู้จักน้องปายดีเนาะครับเนาะ ช่องของเฮาก็ได้ น้องปายนี่นิยมกินไก่ดิบ หรือว่าไก่พร้อมปรุง บ่แม่นไก่ปรุงสุกเด้อครับเด้อ ให้เข้าใจว่าน้องปายมักกินไก่พร้อมปรุงพี่น้อง
ปาย น้องปายเด้อจ้ะ บ่แม่นน้องปอย ปายกับปอยบ่คือกัน
เดี๋ยวบ่าวมีสิให้น้องปายเฮ็ดจักมื้อหนึ่ง แล้วพี่น้องสิอึ้งทึ่งเสียวกับฝีมือการคั่วไก่ของน้องปาย
อันนี้จนยุบเด้อไก่น่ะ สุกค่ะ สุก
สุกแล้วแม่นบ่ มั่นใจว่าสุกเนาะครับเนาะ คันผู้ใดอยากเห็นน้องปอยลากลงไปกินในน้ำ หรือว่าไปกินอยู่พีภาษา บอกบ่าวมี บะหมี่ซีมของซีมตอน ไอ้สิซีมไอ้นี่ดูไอ้เหาะสุกแล้วครับเนี่ยแดง
ไปเมียนเอาเด้อ
ครับผมครับผม
อัน ดวงเด็กมันเอาออกกับเมียนแน่แล้ว
ครับ เอาไปใส่ต่อไปเนี่ยแดง ห่วยพอดีครับ อย่าไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มอย่าไปเฮ็ดอีหยังคันนอกจากสิใส่บี
โอ้ย
สิใส่อยู่บ่น้องควันแก้วอีหยัง ลงปล่อยโคตรแซ่บอ่ะ
ขนาดบ่ใส่ใบกะเพราก็แซ่บบ่บ่าวมี
โคตรแซ่บเลยว่ามัน
ท่านได้หอมใบกะเพราเด้เนี่ย ปรุงเธอเดียวฮะ
ไป ว่านลูกจัก
วาย ใส่ใบกะเพรา
อุ้ยหม้อกระทะหนึ่ง ขัวไก่หม้อกระทะหนึ่งพี่น้อง กินซีมอย่างเดียวบ่าวมี
มุกก็
แซ่บ
เดี๋ยวนี้น้องก้อนมันไหนก็ได้
เนี่ยเดียงว่าไปเบิ่งไม้นะผมบ่ไปใส่บ่
จ้างตัวมาเฮ็ดกับเขาวอย่างเดียวเจนคือครับ
แม่นจ้า
แต่งตัวไม่เห็นกับเขาว่ามันไปเที่ยวหนังว่ามันเที่ยวห่าง
โอ้โหครับนะโอ้ย
อันละเนี่ยกินไม่ต้องแสบเนี่ยแดง
ครับน้อง ครับ โคตรโคตรดีโคตรได้
แสบบ่
สุดยอด
เลิศ
ผมเลยเอาไปกินพี่น้องไปกินกันแซ่บๆพี่น้องผม
ลงกับพี่ปุ่งป่งจะแบบ เพี้ย
เป็นถาด เป็นถาด บาโถ พี่น้องผมเต็มถาดอ้ายเนี่ยไอ้สีย่อคุณยายคุณยายความย่อ
โอ้ยสิยอดหรอก
ไป
ได้ก็ยอดกันเด้อบัดนี้
เอา
ความย่ายตัว
ขันความมันก็ยังโทษเราได้
เออสิไปโทษเราแล้วก็โหท่านแล้วเนาะ
พี่น้อง ก็มาโพดมาโพครับแท้ ฟวกมาย่อเอาฟวก ถ้ามียิ่งย่อว่าได้เด้นี่มันอันตรายเด้นี่ หมายถึงสีน้ำดากไปเลย
มา
ไปพี่น้องน้ำนางามๆไป โพดโพบักโม่บักแตง
เอาว่านาง
เอาจานห้องมา ป่าทีโถ พี่น้อง ตาแดงก็ยังเป็นหัวกะแล้วคุณยายบอกโอ้ยว่าสัน อ่ะ
เราก็บ่ฝากมา
ต้อนรับทหารใหม่พี่น้อง ขัวไก่สู้กินสามตัวถึงทางนี้สิเป็นวิญญาณแต่วิญญาณเต็มถาดเด้นุ่มผูก
ครับ
เที่ยวนี้มาได้จักมือครับ
10 มื้อครับ
ข้างเรามันมีต้นผักหุ่ม
เสียมืออีกแล้ว อันเว้าอยู่นี่จะไปเที่ยวลพบุรีคือจะไปอัน เป็นทหารก่อน ลงสตอรี่คู่มือ
ข่อยก็แน่ใช่
นาเล่ามันน่ะ
ข่อยก็แน่ใช่หม่องเดียวอันเดียว
จัดพี่น้อง
มันแม่นอยู่บน
บักเดียวอันเดียว
นั่นล่ะ
เพราะว่าตำรวจเข้าวานโอ้เราหนี เราไหลอยู่เราไหลอยู่ เรากำลังไหลอยู่
คุยไปโหลดครับทุกอย่างก็เป็นหลักฐานในไอ้ <laughs> วิดีโอนี่ล่ะ
เอาไผก็ไผมันไม่ใช่รถห่างว่า
เออ
สมัครแสดงว่าบ่เป็นปอบโบราณเพิ่นว่าถ้ากินแล้วผู้ใดสมัครบ่เป็นปอบ
เอา
เด็กอีกนะ
ปล่อยบ่สบาย
เอาลุงนี่สมัคร ไม่ใช่กระป๋องมาลูกพ่อ
ไปเปิดเอาจะหาว่าเปิดเอาปล่อย
สุดยอดยังสด กินแซ่บๆก่อน
อย่าว่าเด้อข่อยตากเนื้อไว้อยู่หันขี้ฟ้าก้อนนี่ขอลองเด้อ
โอ้ยมันไม่ตกซ้ำนี่แต่ก่อนแง่ก่อนยังไม่ตกอยู่
มาหันก็เอาไปตากแล้วลิ้นมาบัดที่นี่ก็เอาลงมาบัดที่นี่ก็รับกระแดดออกปล่อย
ไอ้สีทนบ่ได้มาบ่
วันที่23ครับ
เอาคือบ่ได้ลาพร้อมกัน
มันเลยลา7มื้อครับ
คนละหมองมันนี่ก็ได้
เจ้านวลไปให้แล้ว
ดากไก่พี่น้อง ไผบ่เคยกินดากไก่ต้องมาลอง บ่ลองบ่ฮู้
ไปกินต้ม
จางบ่ยัง
ไปกินต้มหัวหมูน้ำเส้นอีดมาหั่นเจ็บท้องมาหั่นเพิ่งหั่น
โอ้ย
เดี๋ยวสิเขามาเอาน้ำไอ้หนุ่ยอยู่ท้ายท้อง
อยู่ไอ้ในบ้านเปิดเข้าไป
อืมถามก็ดี
ปักก็ดึงออกมาโลด
ปานก็ห่างมาหุ่นเลยไม่หรอ
ป่านนี้ยัง อ่อนอยู่เว้ย
มันกินกระดูกบ่นี่มาตัวนี้
เอาไว้ก่อนเถอะ ลูกง่ายแล้วไม่ก็กินอะไร
ย่าให้มันกินเก็บรวมไว้มันบ่กินเด้มันกันกินมันหักตัวปอกแปก
มันบ่หยำ
บอกโอ้
มันหยมันหลุดเลย
เอาไว้หั่นเดี๋ยวสาวสิไปให้มาสาวก็ได้
เหลือแต่ดวกตามดวก
ไม่ต้องกินนะจ๊ะปอกแป๊ก คือหมาอีนางหน่อยหมาตัวนี้น้อย อัน คือของหมาอัน
เอาหน่อยเอาไปหั่นมันก็
นางหัวแดงน่ะปล่อย แม่ประจองอันก็อีนางหน่อยเลี้ยงซื้ออันนี้เอามาให้กินมาอยู่น้ำประจองบัดประจองจำหอนลาบงัวกับปลาแดกให้มันกิน
ไปเอาเอง
อ๋อ
อยู่น้ำเขาว่ากิน
อยู่น้ำเขาเขาว่าให้กิน เขาให้กินอัน เขาให้กินแบบอาหารดีๆนะอ่อนๆป่อน อันนี้มาอยู่น้ำประจองไปแล้วจำปลาแดกให้มันกินจำลาบงัวให้มันกิน
เออพัดลมตัวนั้นล่ะพวก
หมามันไม่เคยกินแบบนั้นนะมันก็แซ่บซะเลย มาจะมือบานกูโอ้ยรถแบบนี้ซื้อมาเห็นยังขี้เด็กผู้เดียว
10 มื้อครับ
บู๊ยมาได้10 มื้อ แต่บ่ท่วมเกี่ยวเขาเนาะ
รถแบบไหนกี่
แล้วพอดีแล้ว
รถเก๋งมาหันนี่แต่ช่องเดียวเอาเจาะหนึ่ง
เบียน
อืม
บ่ซ้
ว่ามันแบบยืนที่นี่พูดเดียว
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่โอ้โหเผ็ดร้อนแห้ง เผ็ดเป็นตาย่าน
นั่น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 